สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวมาดูดวงกันนะว่าแฟนที่เลิกกันไปเขาจะได้กลับมาไหมนะคะ หลับตานึกหน้าแฟนเรานะคะ แฟนที่เรานึกถึงหน้า จะได้กลับมาไหมลืมตาขึ้นเนาะเดี๋ยวอาจารย์ดูไพ่ให้ค่ะ โอเค อันนี้ขึ้นดีมากเลยค่ะ ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ได้กลับมาอยู่นะคะ ทั้ง3ใบบอกว่าได้กลับมาเนาะใบเนี้ยบอกว่าเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีอีโก้ค่อนข้างสูงเลยนะคะ เราอาจจะต้อง ทำตัวเงียบๆไปก่อนรอให้เขาใจเย็นลงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเองนะคะ นี่เลยใบเจ็ดเหรียญก็บอกว่าให้รอเวลานะคะ รอหน่อยเดี๋ยวก็จะแฮปปี้เองเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะ ตอนนี้น่าจะยังแบบเหนื่อยๆในความสัมพันธ์กันทั้งคู่เนาะหลังจากมีปัญหากันมานะคะคิงถือไม้บอกว่าให้เราไปโฟกัสที่เรื่องการงานไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราตั้งใจทำงานเนี่ยไม่ต้องสนใจความรักมากถึงเวลาเขาก็จะกลับมาของเขาเองอยู่ดีนะ รวมๆก็คือได้กลับนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนาะแฟนที่เลิกกันไปมีเกณฑ์ได้กลับมาอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อยประมาณ 2 เดือนนับจากวันนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงเฉพาะของตัวเองนะว่าแฟนที่เลิกกันไปจะมีเกณฑ์ได้กลับมาไหมนะคะ ก็สามารถทักข้อความมาได้เลยค่ะ ค่าครูเริ่มต้น 299 บาทเท่านั้นค่ะ